มาโอ้โหน่ารักจังเลยครับ อ่าโรงเรียนวัดบ้านพังน้อยมาแล้วแล้วโรงเรียนอะไรครับที่นั่งอยู่ตรงโน้นเชิญครับนักเรียนออกมาตรงนี้ก่อน เออ เอาเข้าแถวตอนลึกครับเข้าแถวตอนลึก มาลูกๆมาเข้าแถวตอนลึกครับ เดี๋ยวครับลูกครับเวลาตรงนี้เนี่ยหลังจากเพลงนี้บรรเลงจบแล้วเป็นพิธีเปิดนะครับเป็นพิธีเปิดฉะนั้น ก็ต้องขอ เอ่อรบกวนนักเรียนสักเล็กน้อย รบกวนนักเรียนสักเล็กน้อยนะครับ ฮัลโหล คุณครูครับ เชิญคุณครู ที่ชุดรับที่ทางศูนย์ได้จัดเอาไว้ กราบเรียนเชิญคุณครูทุกท่านครับคุณครูที่เคารพครับ และนักเรียนที่อยู่ในฐานต่างๆอยู่ในโรงเรียนต่างๆนะครับเข้าแถวตอนลึกที่ ที่หน้าท้องพิธีแห่งนี้ นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญครับคุณครูที่เคารพครับ อ่าเร็วๆลูกแต่งชุดอะไรไปก็ไม่เป็นไรออกมาได้แต่งชุดอะไรไปก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> บางคนก็เข้าใจว่าใส่ชุดประเภทแล้วออกมาไม่ได้ออกมาได้ครับลูกออกมาได้ จำไว้นะเสร็จจากเพลงนี้แล้วจะเป็นพิธีเปิด ขอให้เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เตรียมให้พร้อมนะครับ เรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่า มหกรรมวิชาการครั้งที่แปดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของศูนย์ประสานงานสถานศึกษาพัฒนาศูนย์สามเนี่ย ได้มีการจัดอย่างนี้เนี่ยทุกปีทุกปีนะครับท่านศึกษานิเทศท่านเสน่ห์บุญนวลเนี่ยทราบดีนะมีการจัดมหกรรมวิชาการอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่สมัย ท่านผอ.ประเสริฐกลิ่นหอมนะครับเคยเป็นประธานศูนย์ประสานงานสถานศึกษาพัฒนาศูนย์สามณแห่งนี้ยังจัดสืบต่อกันมาครับสิ่งไหนที่ดีนะครับก็จะจัดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้มีเกียรติท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพได้รับทราบว่า ท่านผู้บริหารของศูนย์ประสานงานสถานศึกษาพัฒนาศูนย์สามทั้งหมดสิบสามโรงเนี่ยมีความพร้อม มีความพร้อมใจกัน จะเห็นได้จากงานกีฬาที่ผ่านไปที่โรงเรียนหนองตะแบกเป็นเจ้าภาพในเรื่องของสถานที่ จะเห็นได้จากการเข้าค่ายพักแรมของลูกเสือนะครับที่โรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวเป็นเจ้าภาพในเรื่องของสถานที่เพิ่งผ่านไปเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วและ งานนี้อีกหนึ่งงานครับที่ชื่องานว่ามหกรรมวิชาการ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ด้วยปัญญานำพาสู่